เรื่องของอดีตสามีไปตามง้ออดีตภรรยาไม่สำเร็จนะ เพราะว่าผู้หญิงบอกว่าไม่ไหวแล้วอยู่ด้วยไม่ได้ อดีตสามีไม่พอใจค่ะคุณผู้ชม เอาระเบิด ระเบิดลูกเกลี้ยงเนี่ยไปวางไว้ขอบหน้าต่างในห้องนอน คือถ้าเกิดสมมุติว่าภรรยาผลักหน้าต่างออกไปนี่นะ เปิดหน้าต่างไปนะ ตุ้มอย่างแน่นอนเลย
ดึงสลักออกแล้วด้วยนะ
ใช่ อ้าวไปดูกันหน่อยค่ะ
โอ้พลัง ดังร้อย
นี่คือเสียงทำลายระเบิดนะ ไม่ใช่เสียงภรรยาเปิดหน้าต่างแล้วมันระเบิดนะคุณผู้ชม แต่เป็นนาทีที่ตำรวจชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด อี โอ ดี กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช เก็บกู้ระเบิดลูกเกลี้ยงแล้วเอาไปทำลายในสวนหลังบ้านของนางสาวนาชนกอายุ สามสิบหก ปี อยู่ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลย ต้องบอกว่าก่อนที่จะเก็บระเบิดลูกนี้มาทำลายเนี่ยนางสาวนาชนกบอกว่าเธอเนี่ยคือไปแจ้งตำรวจบอกว่าเจอระเบิดลูกเกลี้ยงวางอยู่ขอบหน้าต่างในห้องนอนในบ้าน โอ้โห พอตำรวจไปถึงนะ เธอก็ยืนรออยู่หน้าบ้านด้วยความตกใจคุณกายคุณผู้ชม
ครับ
ตำรวจก็รีบไปตรวจสอบแล้วก็พบว่าระเบิดเนี่ยอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน
อืม เฮ้ย
นี่กลมๆและเห็นข้างล่างไหม ดึงสลักออกเรียบร้อยแล้วเนี่ย
โอ้สนิมเขอะเลยนะเนี่ย
วางอยู่ขอบหน้าต่างแบบนี้
แล้วมาวางไว้นานแล้วยังอ่ะ
โอ
เออหรือยังไงอ่ะนะครับ
้
แล้วคนที่นำลูกระเบิดลูกนี้ไปวางไว้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คือนายถวิลอดีตสามีของเธอที่เลิกลาไปเมื่อสองสัปดาห์ก่อน คือเธอทนอยู่กับผู้ชายคนนี้ไม่ได้อะเพราะว่ามีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แต่ผู้ชายคนนี้ยังตามขอคืนดีด้วย แต่เธอปฏิเสธนะ
ค่ะ
และซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเคยบังคับให้เธอเสพยาบ้าเป็นเพื่อนด้วยอ่ะเออแล้วถ้าเกิดไม่เสพเธอบอกเธอจะถูกทำร้าย
อืม
แล้วก็บอกว่านายถวิลเนี่ยเคยเอาปืนตบหน้าเธอมาแล้วหนึ่งครั้งเมื่อเดือนที่แล้ว เธอก็เลยไล่ออกจากบ้านไป
โอ้โห
ส่วนระเบิดลูกนี้เคยเห็นอดีตสามีถืออยู่เป็นประจำเลย แล้วบอกกับเธอว่าซื้อมาในราคา ห้าสิบบาท
อืม
นะและแอบย่องเข้ามาในบ้านช่วงกลางดึกที่เธอกำลังนอนหลับเนี่ยนะครับ
อืม
นะก็คงจะไปวางไว้หวังจะให้ระเบิดต้องการจะฆ่าเธอชัดๆไปฟังเสียงกันครับ
ค่ะพอนี้รับ
อ๋อรับ
ค่ะ
หัวเช้าเนี่ยรับเสียได้ได้
เอ่อน่าจะตั้งนี่ว่าความที่ว่านี่ท่านนี่ท่านน่าน่าจะตั้งช่วงกลางคืนตอนที่นี่รับไปเร็วแต่นี่ตื่นมาตอนตีแปดห้าสิบระเบิดมันตั้งอยู่เร็ว
อ๋อ อ๋อสรุปว่ามันมาจากกลางคืนนู้น
มันมาในพื้นที่นี้มันมาตั้งแต่กลางวันแต่มาตั้งระเบิดนั้นน่าจะประมาณช่วงเที่ยงคืนประมาณนั้น
อืมน่ากลัวมากเลยอ่ะเออคุณผู้ชมเอาในทางคดีนะคะ พนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครศรีธรรมราช เดี๋ยวจะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ ขอศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช ออกหมายจับนายถวิลอดีตสามีมาดำเนินคดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ